นะเตะขาสวยๆยืดขาออกตรงๆพร้อมไหม
พร้อม
ปิงปิงพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะค่ะ one two three ลุกล็อก เออเออยืดขาออกมองข้างหน้าเลย
อ๋อ
หมุนหมุนเออไปเลย เออยืด
<laughs> โดนหน้าแม่เต็ม
อันนาเขาออกแรงแค่เหมือนตรงช่วง ข้อเออเขาเรียกว่านะขา อันนี้ค่ะถ้าถ้าเตะกันสีออกแรงทั้งหมดเลย ตอนนี้เขาออกแรงแค่ตรงนี้
ๆอ๋อ
อ่ะ
โอ้
สไลด์ดาวมาโป้ง
เอา slide down เข้า bubble ลูก
ฮะ อืม
อีกทีลูกอีกที
อ๋อ
อีกทีสิ
โอเค
เออ
อ้อม
นาเอ้ย
ไป พักแหละพักแหละที่ข้าหล่อพักแหละพักแหละมาเจ๊ค่ะ วันทูทรีฮอป อ่ะฟิตนอน เออเอาหมุน
เอา flip สิลูก
ฟิตนอนเลยค่ะฟิตนอนเลยเดี๋ยวแม่ช่วยอยู่
flip เลยมายาวเลยลูกมายาว
ไปยาวๆเลยให้แม่ช่วยอยู่
เอ อ
ปิงไปเลยลูก
เก่งมากลูก flip เออไม่ใช่ flip ไม่ต้อง flip เอาไม่ต้อง flip ลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนะ
เอาใหม่
ฟิตนอนหงาย เห็นเพื่อนไหมเพื่อนก็ฟิตนอน ฟิตนอนฟิตนอนฟิตนอน
อ่ะ
พลิกขาโอ้สบายกันไปแล้วเรา
คลิกขาไปลูก คลิกขาไปคลิกขาไป
พอจับปุ๊บไม่พลิกเลยพลิกขาไปพลิกขาไป one two three flip
เอออุ้ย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  เป็นไงลูก
อันนา ทำไมกลับไปหาแม่ล่ะ
อ่ะ อ่ะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เกาะฝั่งเลยเอาฝั่งบ๊อบบ้อหน่อย
เออปาบอบอลูก
มองหลอดไฟข้างบนเลย โอ้ย ยาวหัวจุ่มลงไป เออมองหลอดไฟข้างบนเอ้าเดี๋ยว
โอ้
ไม่ต้องฟิตก่อนก็ได้นอนไปก่อนยังไม่ถึงใกล้จะถึงเดี๋ยวกูเมย์บอกฟิตนะ เอาวันจุด
รีบจังเราเนี่ย เนี่ยลูก
อ่า
มาช่วยเจ้าหญิงนะมาช่วยเจ้าหญิงเนี่ย
ไกลหน่อยนะหนูขึ้นมา hop เองนะลูกขึ้นมา hop นะแล้วหยิบหมุนกลับเองนะเตะขาเร็วๆเลยก้มหน้ามองพื้นจะได้ไปเร็วๆจริงๆก้มหน้ามองพื้นด้วยนะจะได้ไปเร็วนะคะพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> one two three หยิบแล้วหมุน ไปถึงนะไปถึงนะ
ก้มหน้าก้มหน้ามองพื้นด้วยลูกก้มหน้ามองพื้นก้มหน้ามองพื้นเออ อืมหมุน
อ่า เก่งมาก อันนาเตะขาไปข้างหลังลูกเตะขาไปข้างหลัง เขาเขาปั่นขาค่ะขาเขาเลย
อืม
หดตัวกัน เหมือนจักรยาน ต้องปรับขา
เคยชิน
ใช่ ใครจะไปก่อน
น้องนาไม่ทันน้องแล้ว
น้องไปก่อน เหนื่อย ไหวไหมคะ โอเคค่ะพร้อมค่ะ
เฮ้ย จะไปกินแมวน้ำอีกแล้ว หรือตัวอะไรลูกแมวน้ำเปล่าแมวน้ำหรือปลาวาฬ
นายกหน้าไว้นะ มองข้างบนนะกวักน้ำออกมามาปึ๊บ ออกมาแล้วลูกยกหน้าไว้
ยกหน้ายกหน้านายกหน้า
ยกหน้าขึ้นมายกหน้าขึ้น
นายกหน้าลูกยกหน้ายกหน้า
อันนายกหน้า ยกหน้ายกหน้ากวักน้ำไปยกหน้าเออแบบนี้แหละเออกวักน้ำไปเออกวักน้ำมามองไว้มองข้างบนไว้ มองเดี๋ยวจับกูไปทำไม ไม่ต้องจับไปจับไป ยกหน้ากลับไปเออกวักน้ำมาเออยกหน้าไว้ เออแล้วก็เดินไปเออผู้มาตกน้ำไว้เออยกหน้าไว้ยกยก
จะดำอย่างเดียว
ยกหน้าไว้เออยกหน้าไว้เข้าไปยกหน้าไว้ โอ้ย โอ้ย
อยากจะดำน้ำเล่นอย่างเดียว
เออ ข้างหลังขาซ้ายก่อนเออนี่อันนาขาเตะไปข้างหลังนะยกหน้าขึ้นมายกหน้ามองข้างบนเลยเออมองหลอดไฟข้างบนกวักน้ำด้วย เออเออนั่นแหละนั่นแหละเออทำเป็นลูกหมาตกน้ำเออยกหน้าเนี้ยเออ เอาถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้าเออเก่งมาก ดีใจยังไม่ลงครับลูกยังไม่ลงครับรอครับรอ
โอ้
อันนะพร้อม
นะมาลูก
ยกหน้าไว้นะมา ยกหน้าไว้มองข้างบน โอ้ยรู้เร็วจังเลย อ่ะยืนขึ้นเราวิ่งเลย
โอ้
แม่อยู่ไกลไป อ้าวพอแล้วเหรอ
เก่งมากลูก
ให้อีกคนละหนึ่งมาให้อีกคนละหนึ่ง
อ่ะป่ะเข้าไป
ต้องเล่นคนทีละคนต้องเล่นทีละคน
โอ้โห
ลืม
ทางลัดนี่เราเนี่ย
จังหวะนะไปถึงฝั่งนู้นเกาะมังกี้นะคะ อ้าว ไป ฝั่งจ้ำไปเลย หยุดหยุดทางนี้ทางนี้
เกาะมังกี้ไงลูก
ขึ้นไปเกาะเกาะ เอ๋เด็กคนนี้เนี่ย เอาเกาะบับเบิ้ลหน่อยฮะ เออเก่งเอาเกาะใส่ไป
เกาะทางนู้นสิลูกไปทางนู้น
เล่นอะไรไม่ได้เยอะเลยใช่ไหมได้เล่นแค่เรือ บายบายกันหรือยังบายบายกันก่อนปิงมาบายบายกันก่อนปิงยังไม่หมดเวลาเลยแม่
อ้าวเออ
ปิงปิง ไม่ฟังเลย ปิงขึ้นไปแล้ว
เอาไปเลย น้องมากดดัน
น้องกดดันแม่ขึ้นไปเลย
เออ
ของเรายังเหลือ สวัสดีค่ะ
น่า น่า อ่ะบ๊ายบายคุณเมย์อ่ะปะยังยัง นะ
เมาเมาชั่วโมงเลยไหม
ของน้องยังเริ่มเตะขาออกมาเหมือนให้นั่งบนเตียงเตะก็ได้เหมือนให้เขาออกแรงทั้งสองข้าง
ฮะ อือหือ
อ่ะอันนาอันนาคะ อันนา
นะ นะคุณเมย์เรียกลูก
อันนา อ่ะมานี่มาเกาะนี่ก่อนเกาะนี่ เกาะนี่แล้วเออเกาะเกาะเออหนูเกาะเฉียงอ่ะเตะขาออกไปข้างหลัง คุณแม่คุณแม่ดูนะคะให้เขาเตะออกแรงทั้งสองข้าง
อ
เพราะตือนนี้น้องใช้แค่ตรงนี้
ม งอ
ใช่
อ๋อ
ถ้าอยากให้เตะถูกต้องเตะจากตรงนี้ให้ออกแรงทั้งส่วนบนและส่วนล่าง ก็ให้เขาเตะ
โอเค
ใช่ช่วยปรับปรับ
อ่าฮะ อ่ะเราต้องไปซ้อมเตะลูก
ให้เขาพยายามขาตรงแล้วก็เหมือนแบบเตะ
อ่ะ อ่ะไปลูก
อ่ะไปขึ้นได้
อ่ะไป สวัสดีค่ะหรือยังลูก นะสวัสเอา
ไว้ไว้ที่อยู่ทุกครั้งอะ
อ่ะไป
มันสูงมันสูงลูก
เดี๋ยวตกนะ
ไปขึ้นอ่างไหมเอาอ่างไหน อ่างเดินมา
อ้าวมาฉี่ตรงนี้สิลูก ขึ้นไปฉี่ตรงนี้เลยขึ้นไปแล้วฉี่ตรงนี้
หมุน
อ่ะ
นาพ่อจะถอยรถแล้วลูก
นาเดี๋ยวก่อนลูก นานาไปอยู่ที่ของลูกลูก เพราะเดี๋ยวคุณพ่อถอยรถเดี๋ยวมันมา
ก็มันมีอันนี้อยู่อ่ะ
เอ้า
ก็หนูต้องความสะอาดก็หนูต้องเอาอันนี้ มาแปะฟองผนัง เอานี้มาเย้ไปตรงนี้ เอา